สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีปีกนะอย่าพยอง โอ้ยทำไมสายสื่อสารมันถึงได้พันกันได้รกขนาดนี้เนี่ยหลุดสักที
ก็เทคโนโลยีมันก้าวหน้าขึ้นทุกวัน การติดต่อสื่อสารมันก็เยอะขึ้นนะไอ้หนู
นกไม่ใช่หนู เฮ้ย เสียงใครอะเย้ยลุงเป็นใครอะ
ข้าเอง แต่งตัวขนาดนี้ลอยได้อีก เป็นนกเหมือนเองมั้ง
อ้าวแปลกลุงพันอะไรเนี่ย
พันเอ็กซ์เฮ้ย อะไร เป็นเทพรักษ์ประจำเสาสิโว้ย
เสาไฟมีเทพรักษ์ด้วยเหรอ โอ้จริงด้วย ผมยุ่งเหมือนสายบนเสานี้เลย
ฟังนะไอ้หนู
นกไม่ใช่หนู
ก็ตอนนี้โลกมันไปไกลถึงไหนแล้วทั้งเน็ตไฟเบอร์
อะ
ทั้งสายเคเบิลมากมาย แถมยังเพิ่มในเวลาอันรวดเร็ว ทีนี้พวกสายเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้ว ก็เลยถูกทิ้งไว้ ไหนจะมีพวกชอบมาแอบใช้เสา แถมบางคนก็พาดสายไม่เป็นระเบียบไม่ได้มาตรฐานอีก ก็ทำได้แค่รอให้หน่วยงานเจ้าของสายมาจัดระเบียบสายอยู่นะสิ
ท่านใจเย็นๆก่อน ท่านโกรธใครมา ถึงว่าหัวยุ่งเชียว
ข้าละรำคาญจริงๆ แต่ข้าเห็นเพื่อนอีกสาวแล้วก็สงสาร ข้าว่าข้ารอได้น่ะ
เย้ย โอ้ งั้นแสดงว่าเสานั้นน่ะจัดระเบียบแล้วสินะท่าน
ไงไอ้หนูข้าน่ะไหลโดนจออะหล่อโดนใจไหมล่ะ
นกไม่ใช่หนู แต่ก็ยินดีด้วยนะท่าน ถึงว่าท่านดูสะอาด ปลอดภัย เนียบสุดๆไปเลย อะแล้วอีกนานไหมอ่ะกว่าจะถึงเสาท่านอ่ะ เอ๊ะ แล้วจัดระเบียบยังไง ทำไมสายถึงยังอยู่บนเสาล่ะ
เองนี่ถามมากซะจริง ก็การจัดระเบียบคือการตัดสายเก่าที่ไม่ได้ใช้ออก และรวบให้สายไม่ตกไม่หย่อนหรือร่วงลงมาต่างหากล่ะ และแต่ละสายก็จะมีการระบุเจ้าของสายด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
ซึ่งการจัดระเบียบก็จะถูกแบ่งตามความเร่งด่วนเช่นไอ้ที่หย่อยทั้งตัวน่ะอาจจะไปทำอันตรายคนอื่นได้ก็จะได้รับการจัดการก่อน
เฮ้ย อย่าอย่า อย่า
ส่วนบางทีที่เองไม่เห็นสายแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าถูกนำลงดินไปแล้วต่างหาก ซึ่งต้องใช้การประสานงานและการวางแผนที่ถี่ถ้วนทำให้การดำเนินงานยากกว่ายังไงล่ะ
อย่างนี้นี่เอง
แล้วก็ข้าน่ะโทรจิตไปบอกกสทช.แล้วไอ้หนุ่มนั่นคงกำลังประสานงานให้อยู่น่ะอ่ะแป๊บนะโทรมาพอดีเลยเองคุยสิ
ฮัลโหลท่านงวดที่แล้วให้มาไม่ถูกอ่ะ
ก็ถ้าเองไปตามให้คนอื่นมาจัดผมจะสายให้ข้าได้สักทีงวดหน้าเองก็คงถูกแหละ
เอ้าแล้วไม่บอกก่อนซื้อเล่าโธ่ก็เสาท่านมันยังไม่ถึงคิวนี่นา
โอ้โห คิวพี่เยอะแค่ไหนเนี่ย
คิวเสาเหรอไม่มีเลยสิพี่มันก็แค่คนประสานงานทักใครไปเขาก็ไม่ตอบ
เย้ย อะไรกันครับเนี่ย เอาสาระได้ไหมสรุปว่าแผนการของกสทช.เนี่ยมันเป็นยังไงผมจะได้สบายใจไม่ใช่บินบินอยู่ก็กลายเป็นนกย่าง
ซีเรียสก็ได้กสทช.ได้ประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆนอกจากนี้เรายังส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อวางแผนการจัดระเบียบและการนำสายสื่อสารลงใต้ดินมาอย่างต่อเนื่องฉะนั้นอยากให้ทุกคนสบายใจได้ว่าเรากำลังทำงานกันอย่างสุดกำลังแต่ถ้าใครจะมาจีบผมหรือให้เลขแล้วก็
อย่านอกเรื่องนะ
หากใครพบเห็นสายสื่อสารรกรุงรังตกหย่อนโทรหากสทช.ที่เบอร์ 1200 โทรฟรีหรือส่งรูปมาที่ LINE @NBTC1200 และช่องทางการติดต่ออื่นๆของกสทช.ได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook อีเมลและเว็บไซต์ที่ขึ้นตามด้านล่างนี้หรือหากท่านที่รู้ว่าสายนั้นเป็นของผู้ให้บริการเจ้าไหนก็สามารถโทรแจ้งผู้ให้บริการเจ้าของสายได้เช่นกันนะ
จบสักที
อ้าวนั่นไงมีคนมาจัดการแล้ว
เฮ้ย ไอ้กระรอกเมื่อกี้ มาเจอกันอีกรอบ สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีปีกนะอย่ามาพยองกับฉันนะจี๊บ
นี่ท่านงวดนี้ขอเลขตรงๆนะท่านนะอีกนิดก็จะแขวนรูปปลากินกับข้าวเปล่าแล้ว
รู้แล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วรีบๆเก็บสายเถอะนะ